สวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
มาติดตามตัวเลขกับแม่จันฝันแม่นครับ FC เว้าสู้ฟังหน่อยครับคือเฮียนแต่เป็นแนวไหนครับ
ไปดำหน้า
ไปทำหน้า
เออ ไปดำหน้ากับอา
ครับ
บ้านดำแล้วก็ขึ้นมาบัด ย่างมากับพากันไปหาเห็ด
ครับ
เห็ดกระดอกแดงได้บาดนี้
เฮ็ดอีหยังล่ะครับคุณแม่ดอกแดงๆ
อันคือจะไม่ได้ปอกไผ่ เก็บเอาเก็บเอาบาดนี้เสียมาขาย
ครับ
ไม่โตเพิ่นเพราะว่า อย่าไปขายอย่าไปขายเพิ่นนะก็จะให้เจ้า5,000เพิ่นว่า
โอ้สิให้5,000
เออจะให้เจ้า5,000เพิ่นว่าเทเงินให้ไหน
โอ้ครับ ครับ
แม่ใหญ่ก็หาเอาอยู่เงิน
ครับ
ค่ะ
เงิน5,000นั่น
เออ 5,000
แบ่งหยังล่ะครับ5,000แบ่งพันบ่หรือแบ่งอีหยังหรือรวมกัน
แบ่งพัน
โอ้แบ่งพัน
เออแบ่งพัน
ครับ
<coughs> บาด โง่มาเนาะ โง่มาบาดนี้กับผีน่ะแบบนำก้นมาบอกอีกได้บาดนี้
ผีมาแต่ไสล่ะอีกครับ
ผี ป่าผีหน้านั่นล่ะนำมาบอกว่า257 93เด้อแม่ใหญ่เพิ่นว่า
ผีผู้หญิงหรือผีผู้ชายล่ะครับ
ผีผู้หญิงผมยาว
อืม โอ้ ออกมาแต่ป่าเห็ดนั่นบ่ครับ
ออกมาแต่ป่าเห็ดก็มาบอกซ้ำเติมอีกละบาดนี้
เนี่ย ครับ
มันก็โอ้ยแนวไม่ลูกอ่อนเนาะมันก็นอนหูเมือคือวานแล้ว
ครับ
ค่ะ
ค่าร้านบ่ครับนั่นๆๆร้านน้อยร้านน้อยเอ้า
<laughs> ร้านหน่อยไข่
ครับผมอ้าวบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวสิเห็นเด็กน้อย
ไข่ปะเหนียวกับหัวเมือกัน
ร้านน้อยตื่นนี่ร้านเพิ่นอยู่ทางข้างนี่ครับ
เลยได้
FC เนาะอันบาดนี้ ก็ต้องกัน50ไว้นำเนาะครับคุณแม่เนาะ
กัน 50ไว้นำ
เอ้า แอดมินเขียน50ไว้นำแหน่50กับ10เนาะครับเนาะ
50กับ 10
เอา 150 โอ้บ่โอ้บ่แม่น 5,000
เอา 150 ก็เอ้ยบ่ได้ 5,000
5,000 กับ50
5,000
500แต่แบ่งพันเด้ครับแบ่งพันมันก็มี 1นำ
เออ แบ่งพันเพิ่นเอาให้ 5,000
เอา 10นำ ครับผม
150 เนาะค่ะเนาะ
เออ
ครับ
150
กันไว้นำ
ครับให้ร้านนั่งนำเออนั่งนำกันล่ะ
เออ
เอา150ไปโหลดเนาะครับคุณแม่เนาะให้
นั่ง50 ไปเลย
FC ไปตัดเอาอยู่ในนี้
ค่ะ
เออ
ครับผม คันถ้าเพิ่นมักสามตัวเนาะครับเนาะแต่ที่สำคัญนี่เก็บได้เอามาแกงกินบ่ครับเห็ดได้หลายบ่ครับ
กันเพิ่นมาสามตัว เฮ็ดก็บ่ได้แจ้งแล้วอัน แนวว่าสิขายเนาะก็มันก็หูเมื่อตรงนั้นก็เลยบ่ทันได้ขายรับแต่เงินซื่อ
โอ้ ครับ เป็นผีนา
ค่ะ
ๆเฮ็ดก็บ่ทันว่าสีหน้า
บ่ครับ อืม
ก็รับแต่เงินน้ำบาซื่อๆบัดนี้
มันบ่แม่นผีป่าบ่ล่ะครับคุณแม่ออกมาจากป่าเห็ด
ไม่มันก็สิผีป่านั่นแหล้วผีไร่ผีนาตะเฮาติ
จัก โอ้โอ้ครับ
ออกมาจากป่า
ผีป่าผีไร่ผีนา
อืม
อืมครับผม
รวมนำกันค่ะเนาะ
อืมร่วมนำกัน
ครับ เอาเพิ่นบอกตัวใดก่อนครับเพิ่นย่างออกมาจากป่าน่ะครับ
เพิ่นบอกอัน257
ครับ
แล้วก็93
ครับ
แล้วก็
257
ตัวเงินให้แล้วก็5,000
โอ้ครับ เอาลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งเนาะครับ FC เนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่จันของเฮาครับ
กะพันดีได้นี่
ค่ะฝัน
ฮะ
แต่ว่ากะพันดีนะแต่ว่ามันพันได้ครึ่งทางก็จังว่ามันหนุ่มเมือน้ำลาย
ดี
อืม
ค่ะ
จ้าๆจังๆเลย ครับ
แม่ไงกับคืดอยู่ไหน
คือแนวใดล่ะแม่ใหญ่ครับ
คือว่าสิซื้อคือกันนั่นแหล้ว
ครับ
ค่ะ
กันเป็นลอตเตอรี่มากก็สิซื้อที่จะนี้
ครับ
ค่ะ
<laughs> มักอยู่
ค่ะ
มักอยู่เนาะครับเนาะ
มักแห้ง
ครับมักแห้งเลย
ค่ะ
มักแห้ง
ครับอ้าวคุณแม่จันเพิ่นมักแห้งครับ FC ลองเบิ่งครับมีหยังอีกครับบาดนี้
บอกมีแล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้หลานน้อยบ่ทันได้บอกเลขบ่ครับนี่
หลานหน่อยมันบอกพูดถามกันนะ
โอ้ ครับบอกเลขแล้วบ่น้องคอปเตอร์ครับน่านบ่บอกบ่ฮู้เลยบ่ฮู้เลข
คอปเตอร์บอกนี่เป็นยังบอกลูกแนวอย่างฝันบ่
บ่เป็นหยังครับคุณแม่จัน
อุ้มยิ้มฝันบ่
เดี๋ยวสิจดตัวเลขของแม่จันไว้แคปหน้าจอครับ
ขิงหอนที่ละมีเอ้ย
ค่ะ
ครับขอบคุณครับแม่จันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่จันค่ะท่านผู้ชม25793 25793แล้วก็150ค่ะท่านผู้ชมก็ตัดหน้าตัดหลังเลนเนาะค่ะเนาะเลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนงานพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ